ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เราท่านทั้งหลายอาจจะเคยได้ยินประโยคนี้กันมาแล้ว แต่หลายๆท่านก็อาจจะยอมทุกข์ขอแค่ให้ได้มีรัก แต่ความรักนั้นไม่ใช่ว่าจะมีแต่ทุกข์เสมอไป คนที่มีรักดี สุขและสมหวังก็มีไม่น้อย ความรักนั้นเป็นสิ่งที่สวยงาม สร้างพลัง สร้างแรงใจ ไม่ว่าใครก็อยากมีความรักที่ดีกันทั้งนั้น สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆกันในวันนี้ ขอฝากท่านทั้งหลายกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโบราณท่านว่าด้วยนะคะ ความรักที่เป็นทุกข์มีวิบากกรรมที่ทำให้เกิดเช่นนั้น วิบากกรรมของความรักมีอยู่ 21 อย่างค่ะ 11 มีคนรักก็จริง แต่กลายเป็นคนรับใช้ของคนรักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สาเหตุของกรรมมาจากการที่ทั้งคู่เป็นคู่กรรมร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ มีความรักร่วมกันมาและมีใจมุ่งมั่นจะเป็นคู่ครองกัน หรืออาจอธิษฐานจิตเป็นคู่กันในชาติต่อๆมา แต่มีบาปร่วมกัน เช่น เคยใช้คนรักของตนเหมือนทาส เคยเนรคุณทรยศคนรักของตน หรืออาจเคยติดหนี้บุญคุณคนรักหลายอย่าง แต่บาปตรงนี้อาจไม่หนักมาก จึงยังคงรักกันอยู่ แต่ต้องคอยรับใช้เขาเหมือนเช่นเราเคยใช้งานเขาในอดีตชาติ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม พยายามทำบุญต่อทั้งเขาและผู้รอบข้าง เช่น ครอบครัว ญาติพี่น้อง และผู้ใกล้ชิด อย่างจริงใจ และในจำนวนครั้งที่มากครั้งเพื่อบุญจะได้ผลักดัน 12 โดนคนรักเอาเปรียบ สาเหตุของกรรมมาจากเคยเบียดเบียนเงินหรือสิ่งของของผู้อื่น เช่น พ่อแม่ ญาติพี่น้อง โดยเฉพาะคนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมของเรา ไว้ในอดีตชาติ เคยโกงผู้มีพระคุณ หรือคู่เวรคู่กรรมในอดีตชาติ กรรมชนิดนี้รวมถึงการขโมยเงิน หรือทรัพย์สินต่างๆของครอบครัว และของคู่เวรคู่กรรมของเรามาใช้ วิธีลดกรรม แก้กรรม ให้ลดกรรมด้วยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการให้ทานทุกประเภท อย่ายึดติดในสิ่งของที่ต้องใช้ร่วมกัน และให้ถือเสียว่าการที่เราเผื่อแผ่ในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้ หรือไม่มีประโยชน์ต่อเรามากนัก ก็นับว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ซึ่งเราควรยินดีด้วย และหลังจากการให้ทานแล้ว ให้อธิษฐานจิตขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร หรือคนรักของเราเสีย อย่าให้มีเวรกรรมต่อกัน และจงอย่าคิดแค้น หรือเอาคืนจากคนรักที่กำลังเอาเปรียบเราอยู่ เพราะจะเป็นเวรกรรมต่อกันไม่จบไม่สิ้น 13 เป็นทุกข์เพราะคนรักเจ้าชู้ สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติ หรือแม้แต่ชาติปัจจุบันเป็นคนเจ้าชู้ ไม่รักใครมั่นคง ชอบหลอกลวงผู้อื่นให้อกหักและเศร้าโศก อาจมีพฤติกรรมนอกใจคู่รักเข้ามาเกี่ยวข้อง วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ให้ลดบาปกรรมที่ตัวเรา โดยเริ่มประพฤติดีปฏิบัติดี ทั้งความคิด กาย วาจา ใจ หากตนเองมีพฤติกรรมเป็นคนหลายใจ ก็ให้เลิกเสีย เพราะจะเป็นบาปส่งให้คนรักเรานอกใจเราอยู่ร่ำไป หากคนรักเป็นคนเจ้าชู้มาก ให้ปรับพฤติกรรมของเราเสีย การราวีและจับผิดหรือทะเลาะเบาะแว้ง เพราะเรื่องนี้จะเป็นการสร้างเวรกรรมใหม่เพิ่ม นอกจากจะระงับกรรมปัจจุบันไม่ได้แล้ว ยังทำให้เรื่องราวลุกลามใหญ่โตอีกด้วย พยายามทำบุญให้จิตใจผ่องใส ให้ทำบุญและอธิษฐานจิตบ่อยๆ ให้หมดเวรหมดกรรมตรงนี้เสีย จะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีงามต่อชีวิต ส่วนการทำบุญเกี่ยวกับความรัก เช่น ถวายทานเป็นคู่ ร่วมทำบุญงานแต่งงาน ทำสิ่งดีๆให้คนอื่นได้สมรักสมหวังกัน จะช่วยส่งเสริมให้ความรักของเราได้สมหวัง 14 กรรมที่ต้องมีคู่รักมาก สาเหตุของกรรมมาจากการที่เราได้มีจิตผูกพันรักใคร่ หรือร่วมอธิษฐานจิต ร่วมเป็นคู่กับคู่รักหลายคน หรือทำบุญร่วมกันมา ซึ่งตามกฎแห่งกรรมความรักนั้น ชายหญิงจะมีคู่เรียงกันมาราวๆ 5 คน เพราะจริงๆแล้วคนที่เคยอยู่ร่วมกันมา มีนับชาติและนับคนไม่ถ้วน แต่คนที่จะอยู่ร่วมกันด้วยจะมีเพียงคนเดียว เพราะเป็นเนื้อคู่แท้ที่อยู่ร่วมกันมา และตั้งจิตจะอยู่คู่กันมามากชาติที่สุด ซึ่งเนื้อคู่ที่เคยอยู่ร่วมกันมาในอดีตชาติ ไม่จำเป็นต้องมาปรากฏอยู่ร่วมกับเราทั้ง 5 คนก็ได้ แต่กรณีที่มีคู่รักมาก จนทำให้เกิดความเจ็บปวดทั้งสองฝ่าย เพราะความพลั้งเผลอในบุญ และกรรมที่เผลอทำร่วมกันมา ตัวอย่างเช่น เคยถวายทานแก่พระร่วมกัน ทั้งๆที่ไม่รู้จักกันมาก่อน โดยในขณะที่ถวายนั้น เผลอมีจิตชอบหลงใหลชอบกันชั่วแวบชั่วหนึ่ง ทั้งบุญและบาปตรงนั้นจะเป็นกรรมแทรกเนื้อคู่อันแท้จริงที่มีแต่เดิม มาจนกลายเป็นปัญหารักสามเศร้า หรือหลายๆเศร้าก็เป็นได้ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม อาจใช้วิธีปัจจุบันทันด่วน จะได้แก้ปัญหาทันท่วงที นั่นคือ ให้เจรจากับคู่รักของเราทั้งหมด ให้เข้าใจว่าแผนการในอนาคตควรเป็นเช่นไร เพราะอย่างไรก็ตามสังคมและวัฒนธรรมไทย ยังรับไม่ได้กับการมีคู่รักพร้อมกันหลายๆคน ทั้งฝ่ายชายมีภรรยาหลายคน หรือฝ่ายหญิงมีสามีหลายคน เพราะจะเกิดปัญหาหลายอย่างในอนาคต ทั้งปัญหาทางกฎหมายและปัญหาครอบครัว และอาจจะทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง เจ็บปวด ทรมาน และมีความทุกข์ใจอย่างมากมาย ส่วนวิธีลดกรรม ต้องสำรวมกาย วาจา ใจ พยายามลดความกำหนัดทางกายให้ได้มากที่สุดที่ทำได้ อาจเริ่มศึกษาธรรมะให้มากขึ้น ฝึกสมถะแนวอสุภะ และวิปัสสนากรรมฐาน หรือถือศีลห้าหรือศีลแปด ทุกครั้งเมื่อทำบุญใดๆก็ตาม ให้อธิษฐานตัดคู่รักที่ไม่ใช่คู่แท้ ที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปออกเสีย ให้เหลือแต่คู่จริงๆที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป หากมีคนเดินเข้ามาในชีวิต ก็ต้องใช้สติพิจารณา หากพิจารณาถ้วนแล้วไม่ใช่เนื้อคู่ที่แท้จริง ก็พยายามตัดคนคนนั้นออกจากชีวิตไปเสีย โดยอธิษฐานจิตหลังทำบุญตลอด ไม่ให้ชีวิตยุ่งเหยิงจากการรักซ้อน ส่วนเวลาทำทาน ก็พยายามทำทานด้วยของเป็นคู่ๆไป เอาเคล็ดไว้ก่อน 15 กรรมที่ต้องเป็นไซด์ไลน์ สาวนั่งดริ้ง โสเภณี หรือต้องขายตัว สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติอาจเคยพรากภรรยาหรือสามีผู้อื่น หรือเป็นคนเจ้าชู้มากรัก ประพฤติผิดทางกามเป็นประจำ และหักอกให้ผู้อื่นต้องช้ำใจ ขณะเดียวกันทั้งศีลและจริยธรรมก็บกพร่องตลอดด้วย โดยเฉพาะทางเพศ ทำให้ต้องมาเกิดเป็นโสเภณี หรือคนที่ต้องทำอะไรคล้ายๆกับการขายตัวในชาติปัจจุบัน ซึ่งแรกๆอาจยังไม่รู้ตัวว่าจะต้องเป็นเช่นไร ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ดีงาม นั่นเป็นเพราะมีบาปกรรมบังตาไว้ ต่อมาเมื่อรู้ตัวและเกิดความทุกข์ ก็ตกที่นั่งลำบากเสียแล้ว วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ในเมื่อทำไปเสียแล้ว ก็ให้มีสติฉุกคิดในสิ่งที่ตนทำไว้ ให้รู้เท่าทันในการกระทำของตน ให้นำเงินจากการขายบริการทางเพศ ส่งให้พ่อแม่ใช้ตลอดอย่าให้ขาด เป็นการตอบแทนคุณ ส่วนเงินส่วนหนึ่งก็ให้แบ่งทำบุญ โดยเฉพาะกับสัตว์ที่ถูกทิ้ง เด็กกำพร้า คนตาบอด คนพิการ คนชรา 16 กรรมที่ต้องพลัดพรากจากคนรัก คนรักยังมีชีวิตอยู่ สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติได้เคยกระทำการพรากลูกพรากเมียผู้อื่น หรือได้วางแผนยุยงทำให้บ้านเมืองและหมู่คณะ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่รักกันต้องพลัดพรากแตกแยกกันไป บาปชนิดนี้เกิดขึ้น เพราะทั้งเราและคนที่เรารัก อาจเป็นคนร่วมกันทำในอดีตชาติ หรืออาจทำฝ่ายเดียว ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งสมรู้ร่วมคิด รู้เห็นเป็นใจ ทำให้ในชาติปัจจุบัน ทั้งเราและคนที่เรารักต้องรับกรรม แตกแยกกัน ไม่มีทางได้กลับมารักกันได้ หรือยังรักกัน แต่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ หากเรามีครอบครัว ครอบครัวของเราอาจแตกแยก พลัดพราก บ้านแตกสาแหรกขาด อย่างที่ไม่ต้องการจะให้เกิดขึ้นในชีวิต วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม หากต้องพลัดพรากจากครอบครัว และบ้านเมืองอันเป็นที่รัก แสดงว่าเป็นบาปกรรมหนัก อาจเป็นกรรมที่ทำให้ประเทศชาติและคนในชาติต้องแตกแยกร้าวราน จำต้องอดทนรับกรรมที่เกิดขึ้น เพราะบาปที่เกิดขึ้นหนักมาก บุญที่ทำไม่อาจผลักดันให้บาปนั้นเคลื่อนห่างได้โดยง่าย แต่ก็ให้ทำการลดกรรมด้วยการทำบุญตลอดเวลา จะได้ไม่มีผลบาปส่งไปถึงชาติหน้า และชาตินี้อาจมีโอกาสที่กรรมตรงนี้จะหมดไป ให้เน้นการทำบุญที่เป็นการส่งเสริมให้เกิดความปรองดองขึ้น เช่น บริจาคเงินเข้าโครงการร่วมพัฒนาชนบท อาหารกลางวันเด็ก 17 ต้องเจ็บตัวหรือเจ็บใจเพราะความรักเป็นประจำ สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติอาจเคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้คนมากมาย หรือเคยทรมานทาส ทำร้ายร่างกายผู้อื่นไว้ ทำให้ในชาตินี้ต้องมารับวิบากกรรม กรรมชนิดนี้จะรวมการเจ็บตัวและเจ็บปวดใจเข้าด้วยกัน วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ให้ตั้งจิตอุเบกขาอดทนรับกรรม ให้อธิษฐานจิตว่า ยินดีรับผิดแล้ว ยินดีให้ลงโทษไปตามกรรมที่ได้เคยก่อขึ้นมาในอดีตชาติ และขอขมา ขออโหสิกรรม และขอให้บุญที่ทำมาดีแล้ว จงแผ่ไปสู่เจ้ากรรมนายเวร และคู่กรณี หรือคนรักที่ทำให้ต้องเจ็บตัวและเจ็บใจ ทุกๆท่าน ให้ท่านเหล่านั้นจงมีความสุข และเมื่อมีโอกาสให้ทำบุญการช่วยเหลือทางการแพทย์ต่างๆ ไม่ว่าด้วยทรัพย์ หรือแรงกาย หรือการบริจาคเลือด หรืออวัยวะ หรือทำทานเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ผู้ป่วยยากไร้ที่ไร้ผู้อนุเคราะห์ เพื่อตั้งจิตอธิษฐานผลบุญ และแผ่เมตตาไปทุกๆคนที่เคยมีเวรกรรมต่อกัน กรรมเก่าจะหมดเร็ววัน 18 เกิดมาผิดเพศหรือชอบเพศเดียวกัน สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติ อาจเคยผิดลูกผิดเมียผู้อื่น หรือยังเหลือเศษกรรมที่ต้องชดใช้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเพศเดียวกัน หรืออาจเคยทำกรรมแย่งภรรยาผู้อื่น หรือมีศีลและจริยธรรมบกพร่อง จนต้องมาเกิดเป็นกะเทยหรือบุคคลรักร่วมเพศ หรือเป็นคู่รักเก่าร่วมบุพเพกันมา แต่เกิดมาเป็นเพศเดียวกันเพราะบาปกรรมที่เคยก่อไว้ บางรายอาจเป็นพรหมจุติมาก่อน จึงติดเศษบุญเก่า คือดูไม่คล้ายชายไม่คล้ายหญิง เพราะร่างพรหมไม่มีเพศ แต่เนื่องจากมีบาปเก่าติดมาด้วย จึงอาจมีบางช่วงชอบผู้ชายด้วยกัน เพราะเศษบาปกรรมในอดีตชาติ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม คือ ให้ตั้งจิตอธิษฐานจิตชดใช้กรรม โดยขอให้เจ้ากรรมนายเวรลดทอนโทษด้วยการทำบุญไปให้ อาจเน้นการทำบุญเช่น ช่วยเด็กกำพร้า ผู้ถูกทอดทิ้ง ผู้ที่ครอบครัวแตกแยก หากอยู่ในสภาวะที่การรักร่วมเพศเป็นไปไม่ได้ หรือมีทุกข์หนัก ให้อุทิศชีวิตโสดของตนเพื่อทำงานการกุศลประเภทต่างๆ จนหมดวาระกรรม ไม่ควรฝืนแต่งงานกับผู้หญิงที่ตนไม่ได้มีจิตรักใคร่ตามเพศชายหญิง เพราะจะทำให้เกิดบาปกรรมพ่วงผูกพันกันต่อไปในชาติหน้า ควรครองตัวเป็นโสดและใช้เวลาว่างทำบุญเพื่อสาธารณประโยชน์ต่อๆไป 19 มีคู่รักแต่ไม่มีลูก สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติเคยทำร้ายลูกของสัตว์อื่น หรือพรากลูกสัตว์มาจากพ่อแม่ของมัน อาจเคยข่มเหงรังแก หรือฆ่าลูกของคนอื่น แต่ถ้าในกรณีที่มีลูกช้า อาจยังไม่ทราบว่าเราเคยได้ฆ่าชีวิตลูกผู้อื่นหรือไม่ ในอดีตชาติอาจเป็นเพียงบาปที่ไปพรากลูกผู้อื่น หรือกีดกันไม่ให้ลูกต้องพบกับพ่อแม่ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ลดกรรมด้วยการถือศีลกินเจ 7 วันในทุกๆเดือน และให้เน้นการทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ ให้ไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะโดนฆ่าเอามาปล่อยเสีย และทำบุญบริจาคทานที่มูลนิธิช่วยเหลือสัตว์ หรือมูลนิธิเด็กอ่อน เด็กกำพร้า เด็กถูกทอดทิ้ง เป็นต้น 20 ชีวิตคู่ไม่ราบรื่น ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ อาจจะร้างลากันในที่สุด สาเหตุของกรรมมาจากสองกรณี กรณีแรกคือ ในอดีตชาติเคยทำบุญร่วมกันโดยไม่เต็มใจ หรือโดยไม่รู้ตัว ซึ่งในกรณีนี้ปกติแล้วจะอยู่ได้ไม่นานก็ต้องร้างรากันไป แต่ทั้งคู่คงเผลอทำบุญร่วมกัน เป็นบุญใหญ่ที่มีความบริสุทธิ์มากจริงๆ จึงทำให้อยู่ร่วมกันยาวนานได้ ข้อนี้ต้องระวัง ถ้าหมดบุญแล้วจะต้องเลิกรากันตามอำนาจแห่งกรรม คู่ชนิดนี้ความสัมพันธ์จะไม่ราบรื่น ทะเลาะกันบ่อยครั้งจนเลิกรากันไป โบราณเรียกเนื้อคู่ชนิดนี้ว่า เนื้อคู่ข้าวตอกดอกไม้ คือทั้งคู่เผลอเอาดอกไม้ไปถวายพระพร้อมกัน แล้วเผลอแตะตัวกัน ทำให้บุญตรงนั้นบันดาลให้เป็นคู่รักกันตามกำลังบุญ โดยมีระยะเวลาตั้งแต่ 1 ถึง 30 ปีก็ยังมี หลังจากนั้นก็ต้องเลิกลากัน กรณีที่สอง คือในอดีตชาติก่อนๆเป็นคู่แท้ร่วมกันมา แต่ขาดความปรองดองต่อกัน ไม่ชอบร่วมมือกัน ชอบทำอะไรคนละทาง ซึ่งอาจเป็นเพราะขาดการอธิษฐานจิต หรือชอบทำบุญต่างเวลากัน เนื้อคู่ชนิดนี้ ปัจจุบันชาติอาจไม่เลิกรากัน แต่หากบุญค่อยๆขาดจากกัน จะไม่เป็นคู่กันอีกในชาติต่อๆไป วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ให้พยายามทำดีกับคู่รักให้มากๆ ให้คิดเสียว่าหากบุญเนื้อคู่ขาดกันวันใด เราก็จะไม่เสียใจแล้ว เพราะทำดีกับเขาที่สุดแล้ว 21 ชีวิตคู่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ร่วมกันทำอะไรก็ไม่เจริญ มีแต่ทรงกับทรุด สาเหตุของกรรมมาจากทั้งคู่เป็นคู่กรรมร่วมกันมา คือร่วมทำทั้งบุญและบาปร่วมกัน อาจเป็นคู่ที่ไม่ควรเป็นคู่กันด้วยซ้ำ แต่บุญบาปในอดีตชาติทำให้หันเหมาเป็นคู่ชีวิตกัน หรืออาจเป็นคู่แท้ร่วมกันมาในชาติก่อนๆ แต่ร่วมกันทำบาปเล็กๆน้อยๆ หลายๆบาปร่วมกัน บาปกรรมที่ทำจึงบันดาลให้ชีวิตคู่ไม่ราบรื่น มีอุปสรรค ให้ฝ่าฟันจนเหนื่อยเสมอ หรือในปัจจุบันชาติ ทั้งคู่อาจร่วมกันทำบาปร่วมกันเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆ โดยไม่สนใจทางบุญกุศลเลย ชีวิตคู่จึงไม่มีความเจริญเกิดขึ้น วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ให้ร่วมกันทำบุญ ทำทานอย่างสม่ำเสมอ หากอุปสรรคที่พบเจอเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ หลายๆเรื่อง แสดงว่าทั้งคู่ยังไม่มีบาปกรรมหนักร่วมกัน จงอย่าประมาทให้รีบทำบุญ ทำกุศลหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจเป็นการออกแรงแทนเงินก็ได้ เช่น ร่วมกันกวาดถนน ร่วมกันกวาดลานวัดหรือเจดีย์ ร่วมกันล้างบ้าน ร่วมกันล้างห้องน้ำวัด ทำความสะอาดบ้านหรือวัด ร่วมบริจาคข้าวของให้คนยากไร้ ร่วมเป็นอาสาสมัครช่วยงานบุญที่วัด หรืองานการกุศลตามมูลนิธิต่างๆ ร่วมกันตักบาตรพระ หรือทำบุญต่างๆในวัดร่วมกัน ร่วมกันไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆที่กำลังจะเป็นอาหาร เป็นต้น ส่วนการทำบุญที่ดีกว่านี้ เช่น การรักษาศีล หรือนั่งสมาธิภาวนาร่วมกัน ก็ควรทำหากเป็นไปได้ ขอขอบพระคุณที่มาของเรื่องราวดีๆ ที่ท่านได้รับฟังกันในวันนี้ วิบากกรรมที่เกิดขึ้น เราอาจไม่สามารถแก้ไขในอดีตได้ แต่เราสามารถทำปัจจุบันตอนนี้ให้ดีได้ อะไรที่มันเป็นทุกข์ ขุ่นเคืองใจ ก็ปล่อยวางไป ทำใจเราให้เข้มแข็ง เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีความสุขและสบายใจ หมั่นทำความดี ทำบุญ สร้างกุศล แล้วชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น โบราณท่านว่า ความรักมักทำให้เกิดทุกข์ แต่ถ้าเรารักให้เป็นก็จะไม่เป็นทุกข์ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ